สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเที่ยวสนามบินอุบลราชธานีกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ด้านหน้าอาคารผู้โดยสารแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในอาคารผู้โดยสารกันครับ เข้ามาด้านในอาคารผู้โดยสารแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศด้านในอาคารผู้โดยสารกันครับ ด้านนี้นะครับก็คือเคาน์เตอร์สำหรับเช็คอินของแต่ละสายการบินนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็คือเคาน์เตอร์ให้บริการลูกค้าของแต่ละสายการบินครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีสายการบินอะไรบ้าง เริ่มจากเคาน์เตอร์ป้าม่วงการบินไทยครับ เคาน์เตอร์นี้ก็ของนกแอร์ ถัดมาก็คือเคาน์เตอร์แอร์เอเชีย เคาน์เตอร์นี้ก็ของพี่สิงโตไลออนแอร์ เคาน์เตอร์สุดท้ายก็ของไทยเวียดเจ็ตครับ ถัดมาจากเคาน์เตอร์ของแต่ละสายการบินนะครับ ก็จะเป็นโซนร้านจำหน่ายสินค้าครับ โซนร้านจำหน่ายสินค้านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของฝากของพื้นเมืองทั่วไปครับ มีโซนจุดพักคอยให้ผู้โดยสารได้นั่งพักด้วยครับ โซนจุดพักคอยสำหรับให้ผู้โดยสารได้นั่งพักที่อยู่อีกฝั่งด้านหนึ่งของสนามบินครับ ที่สนามบินก็มีตู้คีออสสำหรับให้เช็คอินด้วยตนเองด้วยนะครับ มุมนี้คือเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ของสนามบินอุบลราชธานีครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนชั้น 2 ของอาคารผู้โดยสารกันครับ
Hold the handrail and mind your step.
บริเวณชั้น 2 ของอาคารผู้โดยสารนะครับ ก็จะมีจุดพักคอยด้วย
Mind your step. Please hold the handrail.
ตอนนี้เราก็เที่ยวสนามบินอุบลราชธานีเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ